Man City till I die. I know I am, I'm sure I am, I'm City till I die. City till I die, I'm City till I die. I know I am, I'm sure I am, I'm City till I die. City, City in the land and all
อืมโอ้โห
เอาละค่ะ คุยข้างสนามเทปนี้นะคะ เป็นเทปของ Manchester City เราก็จะคุยกันกับแฟนคลับของทีม
ครับผม
Man City ด้วย ก็
Blue Moon
Blue Moon เออใช่ไหม
Blue Moon นะครับเขาบอกว่าเป็น Citizen ใช่ไหม
ใช
จ่ริงๆแล้วเนี่ยในเมืองเนี่ยมันเป็นสีฟ้านะไม่ใช่สีแดง
ใช่คืออันนี้อ่ะอันนี้พูดกันตามความจริงเขาบอกว่าในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยคือส่วนใหญ่คนก็จะเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้พวกซิตี้อ่ะ
เออ ครับผม สัก 70% ได้
อยู่ในเมืองอ่ะ
เพราะว่าทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น worldwide จะเป็นต่างประเทศซะเยอะ
ใช่จะ เป็น ถูกแล้วก็จะอยู่แบบเหมือน
ออกไปจะนอกเมืองแล้วครับ
ออกไปหน่อยใช่
รอบนอก suburb จะเป็นเชียร์แมนยู
เออใช่จะเป็น suburb
ตัวเมืองจะเป็น
เป็นซิตี้
ที่จะเชียร์แมนซิตี้
อืมคือเขาถึงเรียกว่าเป็น
ใช่นะคะ
citizen
ใช่อ่ะทีนี้เนี่ยก็เราจะมาคุยกันถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสโมสร
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกบางคนก็อาจจะเพิ่งมาเชียร์
อ่า
เพราะช่วงหลังๆนี้แมนซิตี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ก้าวกระโดดขึ้นมาได้
ก็ว่าที่แชมป์จะบอกว่าเป็นคือเต็งแชมป์อ่ะในปีนี้นะครับร่วมกับอาร์เซนอล
เร็วมากๆ นะคะแต่ก่อนอื่นอ๋อเดี๋ยว
อ่า
SMS ลืมย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ทีมงานย้ายไปฝั่ง <laughs> ย้ายไปฝั่งพี่นิหน่าแล้วครับ
SMS โอ้ตาจุค่ะโอ้อยู่นี่แล้ว
<laughs> ผมก็งง
SMS นะคะ วันนี้เราแจกเสื้อซ้อมของ Manchester City ตัวล่าสุดเลยนะคะ
<laughs> อ่า
สวยมาก
ครับ
ๆ ใครที่อยากได้ต้องตอบมาให้ได้
โอ้โหนี่
คำถามของเราก็คือว่า
นี่เลยนักเตะในตำนานในภาพนะครับตำนานแมนซิตี้คนนี้คือใคร
นะคะ ก็มีริชาร์ดดันนะคะในอังกฤษแล้วก็จอร์จี้คิงคาเซ่นะ
อืม
ส่งมาที่ 4747800 เมื่อกี้มีใบ้ไปแล้ว บอกว่าเคยมาเตะ
ตัวสูงสูง
เคยเล่นในเมืองไทยหนึ่งนัดกับ BEC เทโร
อันนี้โอ้
นะคะ
เนี่ยบอกได้ขนาดนี้
โหเจ๋งมาก
โอ้อะ
เลย
ทายกันเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวช่วงนี้มาคุยกันถึงเรื่องของ
ครับ
Manchester City
อยากรู้อ่ะ
พูดถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าโลโก้
เออโลโก้สโมสร
โลโก้สโมโลโก้แมนซิตี้ถือว่าเป็นโลโก้ที่สวยมาก ๆ ทีมหนึ่งเลยนะคะ
ครับผม
เออ ก็
มีชื่อคือจริงๆมันคือเรือใบสีฟ้านะในประเทศไทยใช่ไหมฮะก็
ครับ
ใช่ไหมคะหรือ
มัน ยังไงเอ่ย
ลองไหนลองช่วยกันเล่า
กับ ตาสโมสรนี่จริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองแมนเชสเตอร์
อืม
แล้วก็ทาง แฟนบอลก็เอามาดัดแปลงเป็นโลโก้ของ
เป็นโลโก้
อืม
สีฟ้าเป็นเรือใบแบบนี้ครับ
ครับ
จริงๆเขาบอกว่าเรือเนี่ยมันเป็นคือเมืองแมนเชสเตอร์เป็นเมืองท่า
ใช่ครับเป็นเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปเรืออยู่ในตรา
ท่าเรือ
แลงคาเชียร์
สโมสร
ใช่
อย่าง
แมนยูไนเต็ด
แมนยูก็มีใช่ไหม
มีก็จริงๆ
ใช่ครับแมนยู
สมัยเนี้ยแมนเชสเตอร์จะเด่นเรื่องอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะแต่ว่าก็เหมือนกับมีการขุดคลองใช่ไหม
เมืองอุตสาหกรรม
ใช่เป็นคลองของแมนเชสเตอร์ที่ทำให้
ครับ
เราสามารถเข้าไปในเมืองท่าแมนเชสเตอร์โดยไม่ต้องผ่านเมืองท่าลิเวอร์พูล
อ่า
ดังนั้นก็เลยพวกทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยให้สำคัญความสำคัญกับท่าเรือนี้มากเพราะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองครับ
อ่าอ่าอ่า อ
นี่นะคะใครืเคยไปแมนเชสเตอร์เขาจะแบบเมืองเขาใหญ่อะแล้วก็ดู
ม อืม
ความเจริญก็สูสีแต่ว่าก็เจริญกว่าแหละเอาจริงๆเจริญกว่าลิเวอร์พูลแหละ
อ่า
นะคะไม่จริงๆไปลิเวอร์พูลอ่ะคือเหมือนแบบมี
เข้าใจเข้าใจ
community mall ใหญ่ๆอยู่ที่เดียวแล้วก็สนามฟุตบอล2สนามอาจจะมีอีกสนามหนึ่งเล็กๆนะแล้วก็แค่นั้นเลยอ่ะ
คือมันเป็นคำร้องของคนอังกฤษใช่ไหมที่บอกว่าอาจจะมุดเอาอันนี้ผมไม่
ครับ
อ่ะรู้
ได้พูดเองนะก็อย่าง You Never Walk Alone ใช่ไหมเขาก็จะล้อมาเป็น You Never Get a Job
อ่าเมืองร้างมากไม่มีอะไรตรงข้ามสนามมี
ใช่ไหม อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ
ไม่อันนี้ confirm ไปทุกปีเมืองตรงข้ามสนามมีแต่ตึกร้างไม่มีอะไรเลยค่อนข้างแบบเมืองนิดนึงแต่ว่าอันนี้เขาจะเจริญกว่า
เอ อ เออ ครับ
อ่ะกลับมาที่ตาสโมสร
เนี่ย
กลับมาที่ตาสโมสร
ส่วนดาวสามดาวนะครับจริงๆเขาประดับไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรแบบสองอันนะครับ
ไม่ได้แบบสามแชมป์อะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงก็พรีเมียร์ลีก3ครั้งพอแล้ว
แต่
ไม่
แรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แรง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็ภาษาไลตินตรงนี้ครับแปลว่า pride in เป็นภาษาไลตินแปลว่า pride in battle แปลว่าศักดิ์ศรีของการต่อสู้
อ
นะคะโอ้โห
ืม
แล้วก็แถบสีขาวสามสายนี่ก็เป็นแม่น้ำสามสายที่ในเมืองนี้ครับ
เคราะห์ที่บอกเขาขุดมาอย่างงี้ปะ
ใช่
ครับ
อ๋ออ่ะ
นะที่มานะหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับนี่ครับเรือใบแถบสีฟ้าขาวนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับ Pride in the Battle
ครับ Fly in the Battle
แต่ที่สรุปตายมันจะเป็นดาวสามดวงที่เขาก็ถามว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายมันไม่มีความหมาย
ครับ
หลายโลโก้ครับไม่ว่าจะเป็นแอตเลติกบิลบาหรือว่าเรอัลมาดริดรวมถึงบาร์เซโลนาเนี่ยบางอัน ส่วนใหญ่แหละ 80% มันจะมีความหมายแต่บางครั้งก็จะถูกตกแต่งเช่นเชลซีอย่างเงี้ย
อ่า
หลังๆโลโก้อาจจะมีเพี้ยนไปนิดนึงเพื่อจะให้ทันสมัย
ครับ
ใช่
นะครับ
โอ้ยจริงๆศาสตร์ของการออกแบบโลโก้นี่มันไม่ใช่แบบ
ใช่ไหม
เอาอะไรมามันถ้าเกิดมีใครที่เรียนทางด้านศิลปะมาโลโก้นี่เขาบอกว่าออกแบบยากสุดเลยนะ
อืม ใช่เอาง่ายๆฮะอย่างพี่นิหน่าใส่เสื้อบาร์ซ่าใช่ไหมครับบาร์ซ่าในโลโก้มันก็จะมีธงทั้งกาตารัน
อืม ใช่กาตาลัน
และธงเซนต์จอร์จ
พัฒนา
อืม
นะครับแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกเป็นกษัตริย์อารากอนเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยแหละฮะนะครับ
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี detail เราเคยพูดไปในเทปที่คุยเรื่องโลโก้ของทีมฟุตบอลใช่
ใช่ใช่ใช่ ของแต่ละทีม ครับ
อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของทีมแมนซิตี้แต่ละท่านเนี่ยมีนักฟุตบอลในดวงใจ กันบ้างต้องมีอยู่แล้วล่ะมีใครบ้าง
ครับ ก็ถ้าสมัยก่อนก็เป็นเอลาโน่แหละครับอย่างที่บอกไปครับ
เอลาโน่เพราะเป็นคนทำให้ชอบแมนซิตี้เลย
ถ้าปัจจุบันนี่ที่ชอบมากๆหน่อยก็คงเป็นดาบิดซิลบาครับ
อืม
ซิลบา
ซิลวาทำไมฮะ
ผมชอบพวกนักเตะที่เป็น playmaker ของทีมครับพวกสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนเหมือนไม่ได้เก่งอยู่คนเดียวครับทำให้คนอื่นยกระดับการเล่นขึ้นมาเก่งด้วยกัน
อ่า อืม อมเนี่ย
อืโอ้ใช่ใช่
ซินบาโอซิลพวก
อ่ะ
ผมชอบเซโก้ครับ
นี้
เจโก้
เนื่องจาก เป็นกองหน้าที่แบบ เหมือนเราพยายามลุ้นเนี่ยให้เขาเกิด เพราะว่าเขาเคยยิงระเบิดที่วอลฟสบวร์กนะครับแต่ว่าพอมาอยู่
อืม
Man city เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเงี้ย
อ่ะ
อืมอืม
พอเชียร์ก็มีคนแช่งอะไรเงี้ยเราก็เหมือนลุ้นให้เกิดไม่เกิดสักทีแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วกำลังอยู่ใน
ลงสำรอง เออนะ
ใช่
ฟอร์มที่ดีครับ
เล่นกับเนเกรโดนี่ก็โอ้โห
ใช่ ในเล่นกับเนเกโดแล้วโอ้โหเข้
ก็เริ่ม
ยิงกันระเบิด
าท่าเลยนะ
ผมเจอทุกครั้งผมกลัวทุกครั้งนะครับ
ระเบ้อ
เดือนธันวาเดือนธันวามกราที่ผ่านมาธันวาคมและมกราที่ผ่านมา
เซโก้เนี่ย
ช่วงที่คุณเจ็บ
ช่วงที่คุณเจ็บเนกาโรเจ็บเซโก้ยืนเป็นตัวหลัก
อืมคือ
อืม
ไก่ก็ยังยิงนกตกปลาอยู่ได้เหมือนกัน
หลายๆลูกชอบยิงไกล
นัดล่าสุดนี่ยิงไม่เข้าสักที
เขาเหมาะเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวจริงมากกว่ากัน
คือเซโก้มีปัญหาคือเซโก้เป็นกองหน้าที่พักบอลดีเชื่อมบอลดีฉลาดแต่ปัญหาเขาคือหนึ่งเขาจับบอลแรกไม่ค่อยดี
อืม
สองก็คือความทุ่มเทและสปิริต
อืม
บางทีเซโก้มีผ่อนมีทุ่มไม่สุด
อืม
ซึ่งต่างกับเนเกโดที่ทักษะสู้ไม่ได้แบบความมุ่งมั่นทุ่มเทมีเต็มร้อย
อืม
อ
ชนกระจายเลยนะ
ใช่อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนแต่ว่าถ้าเซโก้ได้ลงเรื่อยๆมีความมั่นใจเรื่อยๆ
ืม
อืม
เขาก็จะสามารถ ทำได้ดีความสม่ำเสมอก็จะมาครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
นะคะอ่ะ
ผมเป็น
แม่น
คุณเมธ
คาร์ลอสเตเบสครับ
อ๋อ
ไอดอลเลยครับคนนี้ครับ
ทำ
ขยันครับ
ทำไมอะเขามีแต่ว่าโดยเขาเรียกว่านอกสนามเลยเขามีปัญหา
จริง
อ่าจะเกเรหน่อย
นู่นนี่นั่นนะ
จริงๆนี่ชอบตั้งแต่ตอนที่อยู่แมนยูแล้วครับ
อ่านั่นไงเห็นไหม
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ปันไงปันอย่างนี้เรียกปันใจ
นั่นไง เมื่อเธอปันใจใช่ไหม
ติดตามผลงานมาตลอดแล้วพอย้ายมา Man city ก็ยิ่งชอบใหญ่เลยครับแล้วก็เขาก็ยิงเยอะมากครับตอนนั้นที่มาของเป็น ที่ได้แชมป์ก็
อืม อืม
ก็มากลับ
เขา
มีส่วน
มาลง 10 นัด
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
สุดท้าย
ตอนที่ได้แชมป์เอฟเอนี่ตัวหลักเลยครับตอน
ของให้แมนซิตี้ยกระดับขึ้นมา
ใช่
ปีแรก
นะ
คือช่วงได้แชมป์เอฟเอครับก็ยิงจนได้แชมป์แล้วก็
อืม
ใช่ใช่
พออีกฤดูกาลหนึ่งก็เจอ drop มีปัญหาแล้วพอเริ่มตามใช่ไหมแล้วเขาก็กลับมา
อืม ใช่
ที่มันชนีเอากลับมาแล้วโดนค่อนแคะแต่เตเบสก็ลง10 นัดสุดท้ายจนยิงจน
ยิงระเบิดระเบ้อ
อ๋อ
กลับ
จนได้
คือเขา
มาสู่
แชมป์
เป็น
สายแชมป์
นักเตะที่ลงสนามแล้วเต็มร้อยตลอดครับ
120 เลยนะ
อืม คือทิ้งเรื่อง
ฮะ
ใส่เต็ม 120ตลอดนะครับคือ
นอกสนามไว้
วิ่งลืมตายเลย
จะมีปัญหานอกสนามก็จริงแต่พอกลับมาลงก็เล่นเต็มที่
อืม
แล้วผลงานก็โอเคตลอด
อืมในช่วงนั้นเล่นกับกุนอาเกโร่นะอาร์เจนตินาทั้ง
แล้วก็คือ
สองคน
คู่ขาเลยครับ
ตอนแรกก็มีแต่เขาอะครับที่ยิงอยู่คนเดียวกองหน้าคนอื่นก็แบบยิงกันไม่เป็น
ใช่ใช่เหมือน เป็นทุกอย่างของทีมเลยครับตอนนั้น
อืมนะ
ต้องเตเบสเลยครับ
ครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของผลงานปีนี้
อ่าพรีเมียร์ลีก
ปีนี้เนี่ยตอนเปิดฤดูกาลก็แอบกระท่อนกระแท่นกับเกมนอกบ้าน
ครับ
นะเป็นเรือแบบเจอลมแรงบ้างเขาวุดกระวือกระวือกระวือไปตามเรื่อง
ว่า
อืม
เรือห้ามออกจากฝั่งนะ
แต่ว่าหลังๆ เรือเพิ่งออกจากฝั่งนะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย
ออกทะเลออกทะเล
โอ้โห
อ่า
คือ ก็ปร
โคตาลักเก่งอะ
ับได้นะนอกเกมที่ไปเยือนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
<laughs> เออ อืม
เกมในบ้านไม่ต้องพูดถึง
อืม
ยิงก็เยอะเป็นยังไงปีนี้มั่นใจแค่ไหนว่า
อืม
Man city จะสามารถคว้าแชมป์
ก็ สัก 95%แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้
เข้าชาร์จ
ไม่ได้เรียกความมั่นใจแล้วเหรอฮะ
เรา
แบบว่าเรียกคว้าฉุแชมป์ชัวร์อย่างเงี้ย
ชัวร์ๆแล้วครับโอ้โห
เราจะเอา4แชมป์ครับ
โอ้ยเกินไปหรือเปล่า
นี่
ยอด
เดี๋ยวก่อน4แชมป์เนี่ยมันอยู่ในเส้นทางหมดเลยดีกว่า
ครับ
ถูกว่าไม่ได้
เรายังอยู่ทุกถ้วยครับ
เดี๋ยวก่อนนะพรีเมียร์ลีก
ครับ
แชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
เอฟเอครับ
FA ครับจะเจอเชลซีครับ
ครับเจอเชลซีครับ
แล้วก็ลีกครับ
แล้วก็ลีกครับ
เดี๋ยวครับก็
แชมป์
ลีกครับ
ชิงแล้วครับ
ตะวันครับ
รอบชิงแล้วครับ
ลีคัพไม่น่าพลาดล่ะพลาด
แชมเปี้ยนส์ลีกปีที่แล้วผมได้ข่าวว่าแพ้รวดเลยนะ
บ้าเขา
ไม่ได้ไปเล่นยูโรป้าด้วย
เอากลับมาแล้วนะ
เออ
ใจช่วยนะครับ
แม็กไม่ต้องทำมืออย่างนี้นะกัดฟันพูดเอาใจช่วยนะ
เจอ
ไอ้ช้าไอ้ช้า
ครับ อ่ะ คนหนึ่ง
ผมเหรอครับก็ตอนนี้โมเมนตัมทีมเริ่มมาครับคือช่วงต้นฤดูกาลมันเป็นช่วงที่ยังปรับทีมอยู่ครับคือถ้าไปดูผลงานของเปเยกนี่อ่ะ
อืม
ตอนอยู่มาลาก้าหรือเรอัลมาดริดอ่ะเขาจะใช้เวลาปรับทีมอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่
โดยเฉพาะแนวรับอ่ะจากการคุมโซนของมันชินี่เป็นยืนลายและเช็คล้ำหน้าแล้วก็การ pressing ที่เร็วเข้าหาบอลเร็ว
อืม
มันปรับจนทีมมันลงตัวแล้วแล้วของเปเยกนี่ที่เด่นก็คือว่ามันขึ้นกับระบบมันไม่ขึ้นกับ key man นะพวกยาย่าพวกกุลพวกซิบาผัดกันเจ็บแต่ท
ไม่เป็นีไร
มไม่หลุด
อืม
แล้ว2เดือนที่ผ่านมานี่ชนะลีกทุกนัดแล้วก็มีเสมอ2นัดแค่ FA ครับเนาะ
บอลถ้วยครับ
บอลถ้วยฉะนั้นถ้ายังผมหวังว่าถ้าชนะเชลซีวันนี้ โมเมนตัมน่าแชมป์ลีกน่าจะประมาณ 70% ขึ้นแล้ว
น่าจะติดบน
อ
เพราะว่า
ติดลมื
ม
ถ้าชนะเชลซีแล้วเหมือนแบบ
บน
มาหมดแล้ว
มันเหวี่ยงเลยนะ
ก็เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยกัน
อืมโอ้
มันจะฉีกแต้มออกห่างครับ
เฮ้ยผมชอบที่พูดนะคือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
มีข้อมี
key man จริงนะ
ใช่
ครับ
ใช่
เห็นได้ชัดเลยนะเดี๋ยวจะมาถามทีละนิดว่ามันชินี่เองตัวผมเองตอนแรกก็โหเก่งเหมือนกันแต่พอ
ยังไม่เอาเลยนะ
ยังปลดเลยอะไรนะ
อ่ะแล้ว
แม่น
ตัวคุณเม่น
ก็จริงๆต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่ได้คาดหวังมากครับแต่ว่าพอเห็นผลงานตอนนี้ก็ต้องหวังแล้วครับผมก็ต้องเอาแล้วครับ
ต้องเอาละ
อืม
แล้วผมว่าถ้ายังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ อีกสักเดือนสองเดือนนี้ผมว่า
รู้เรื่อง
เกิน 50%ครับ
โอ้โห
นะ
อิจฉาเนาะฟังแล้วแบบ
เดี๋ยวหดหูนะ มีตังค์อ่ะ
ฟัง แล้วอิจฉาดู
มีตังค์อ่ะ
ไม่ทีมคือทีมเขาเนี่ยตัดไปที่ตัวสำรองมันได้อีกทีมหนึ่งเลยอะแล้วดูทีมแบบ
อย่าพูดชื่อนะฮะอย่าพูดชื่อจะพูดชื่ออะไรครับ
ลิเวอร์พูล
ไม่ใช่นักเตะอ่ะนักเตะที่เราจะพูดกันถึงกันอ่ะของผมมี2ชื่อฮะคริสมอริง
คริสมอลลิงน้องเล็ก
กับ แดนนี่
ว่าเวลเบกก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว
นั่นไงมาอีกแล้ว
อะไรเอาเล่นอีกแล้วเหรอเอ้า โอเคเอามาดูอะไรกันอีกตอนนี้เดี๋ยวแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกมีลุ้น4แชมป์เลยเพราะฉะนั้น
ครับ
ถามหน่อยตอนนั้นที่ มันชินี่คุมทีมแล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็นเปกินี่ความรู้สึกตอนนั้น
นั่นน่ะเนี่ยผมอยากถาม
โดมคิดว่ายังไง
ผมก็ค่อนข้างเครียดนะครับตอนที่ปลดมันชินี่ออกไป
เพราะรู้สึกว่ามาชินี่ก็ดีแล้วถูกป่ะ
ครับมันชินี่ก็ทำทีมไว้แบบลงตัวค่อนข้างดีแล้ว มีปัญหาคือแบบ เวลาบางทีเขาเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัวค่อนข้างแปลกๆคือเหมือนทีมตามอยู่แต่เขาเปลี่ยนกองหลังลงมาแบบแฟนบอลก็จะงงว่าเฮ้ยเปลี่ยนทำไมวะ
ก็งงว่าเปลี่ยนทำไม
ทำไมไม่ไปเดินหน้าส่งกองหน้าลงไป
อืม
ใช่
ยิง
อืม
ส่งกองหลังลงมาอุดทำไม
โดนนำเป็นมิดฟิลด์ตัวรับลงมาอย่าง
อืม
เขาจะเล่นแบบเกมเน้นผลมาก
เงี้ย
อืม
อืม
คือแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นยุคของเบเยกินี่นะครับพอนำแล้วก็ไม่ผ่อนยิงเรื่อยๆยิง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 อย่างเดียว
อืม เยอะมาก
ใช่เหมือนปีที่นี่เคยมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมที่บอกว่าเขาจะไม่สนใจว่ามูรินโญ่จะเล่น
แบบว่า
anti ฟุตบอลยังไงแต่เขาจะทำให้ซิตี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบชนะแล้วชนะแบบกระจุยเลยใช่ไหม
สนุก ต้องสนุกครับเขาบอกว่าเกมที่ต้องดูสนุก
ใช่ครับมันดูสนุก
สนุกกว่ายุคมันชินี่ไหม
สนุก
สนุกกว่ามาก
สนุกอะยิง
สนุกมากครับ
ครับ
กระจาย
อืมอืมอืม
คือมันดูไม่เบื่อครับ
ก็ยิง ตอนนี้ คือแทบเฉลี่ยนัดละ3ลูกได้ไหม
ใช่ครับ
ยิงเยอะมากนะ
ในลีก
3.5
65ในลีก65ประตูในรวมทั้งหมดทั้งทุกถ้วย100กว่ามั้ง110 กว่า
ร้อยสี่ร้อย
โอ้65 ประตูแล้วเหรอ
ร้อย
65แล้ว
โอ้เร็วมากเลยอะ
ร้อยเก้าลูกครับ
เฉลี่
109
109 ลูก
ยนัดละประมาณ3 ลูก
109 ลูก
ก็
3ลูก
ทุบสถิติ
โหดโหด
3ลูก
3.5
จัง
จุดห้า
ทุบสถิติยิงไวที่สุดนะครับ100ลูก
เออ
ในอังกฤษด้วย
รวมทุกถ้วย 109 ประตูครับตอนนี้
โอ้
แบบห่าง
อืมอืมอืม
ดู
สถิติเก่าแบบเยอะมาก
ถามใครถามแฟนสเปอร์ดิอิ่มปะล่ะ สองนัดจะโดนไปเท่าไหร่ล่ะ
11 ลูก
อิ่มเพราะอุโกโยริสหรือเปล่า
ยิงไม่เกรงใจพี่ตูนเลยครับ
11 ลูก
เออ ถูกยิงไม่ที่สุดเลย
ไม่คือตอนแรกอะ
โวยโยลินออกมาสัมภาษณ์เลยบอกเดี๋ยวผมจะพิจารณาอนาคตตัวเองหลังฤดูกาลนี้บอกจะไม่อยู่ละ
อย่างก่อนหน้านี้ที่
ไม่อยากเจอ Man city
เสียหลักเลยอะ
ก่อนหน้านี้ที่เราที่แมนยูเจอกับแมนซิตี้ครับผมจะมีความรู้สึกว่ามันชินี่เนี่ยโอ๊ยตายยากนะ
ครับ
กลับมาได้ทุกครั้งอย่างเช่นนัดสุดท้ายใช่ไหมที่เจอใครนะ ตอนนั้น
เจอ
ควีนพาร์ค
เจอ
ควีนปาร์คเร
ครับ
ควีนสปาร์ค
นเจอร์ครับ
อุ้ย
ที่บาคิวคู
อุ้ย เดี๋ยวช่วงหน้าคุยต่อได้ไหมอันนี้ต้องคุยยาว
เฮ้ยตายยากมาก ตายยากมากผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออไปก็ดีแล้วแต่เปเยกรินี่กลับมาโอ้โห
เดี๋ยวขอ
ยากกว่าเก่า
มันต้องคุยเรื่องไอ้แมตช์ประวัติศาสตร์นั้น
อย่าคุยเลยพี่
ต้องถามว่า
เป็นพิธีกรอยู่ร้านแมนยูบ่า
ต้องถามว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
ผมเหม็นเซโก้มากอะ <laughs> เพราะว่าจะรู้สึกว่าเวลารู้สึกในใจนะจะรู้สึกว่าเซโก้เหมือนโซชา
เออ
super sub ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาอีกแล้ว เอาขอโทษนะฮะมันอีกแล้ว <laughs> แล้วก็จะมีเนี่ยตือบะนะฮะกุนโอเกโร่เนี่ย
เออ
ตลอดเลยอ่ะ
โอ้ยคุณนี่เดี๋ยวต้องเมาส์ต่อโอ้ตาย
เออ
ต้องถามความรู้สึกวันนั้นอยากถามมากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ
I'm City till I die. I know I am, I'm sure I am, I'm City till I die. City till I die. I'm City till I die.